น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้า
ครับสาธุอนุโมทนาสาธุครับท่านบุญญาสิบหกใครผู้เดินมรรคในระดับวิชาพระอนาคามี ในส่วนของวิชาปฐมฌานสาธุเชิญเลยครับอากาศจิต
ค่ะน้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ช่วงที่เริ่มนั่งสมาธิก็จะเกิดองค์นิวรณ์ห้าขึ้นมาค่ะ มีทั้งองค์กามฉันทานิวรณ์พยาบาทานิวรณ์ทินมิชานิวรณ์ อุทธัจจกุจจนิวรณ์แล้วก็วิจิกิจฉานิวรณ์เจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็จะเจริญมรรควิธีดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมอย่างต่อเนื่องสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์หยุดที่ปลายจมูกเจ้าค่ะ จนองค์นิวรณ์ห้าเขา ที่เขาเด่นๆนะคะที่เขาฟุ้งขึ้นมาเขาก็ค่อยๆ สงบลงไปค่ะ
สาธุ
ค่ะองค์นิวรณ์ห้าเขาก็ สงบลงไปแล้วค่ะ แล้วก็เกิดธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์เกิดองค์ วิตกวิจารเจ้าค่ะ องค์วิตกก็มีเยอะค่ะก็จะดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรม สำรวมอินทรีย์ก่อนค่ะพอมีกำลังแล้วค่ะก็จะอัญเชิญองค์ธรรมองค์ที่สององค์ที่สามองค์ที่สี่ตามลำดับค่ะขั้นกลางด้วยการเจริญมรรควิธีดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ กระทำต่อเนื่องด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมอยู่อย่างนี้ค่ะองค์ เอ่อวิตก วิจารก็ค่อยๆสงบลงไปค่ะ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังทั้งหลายบริบูรณ์เกิดองค์ มารผู้มีบาปเข้ามาดลจิตแล้วก็เข้ามาสิงกายผมค่ะ อาการที่เด่นขึ้นมาก็คือ การเจริญมรรคเริ่ม ช้าลงช้าลงค่ะแล้วก็มีอาการวูบหลับกลางอากาศก็คือ ของรอบเมื่อคืนเจ้าค่ะ ก็จะ เจริญมรรควิธีอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็ มีการชาร์จกำลัง ขึ้นกลับกลับขึ้นมาค่ะ ใช้กำลังด้วยการดับผัสสะรัวๆรัวๆดับขึ้นกลับขึ้นมาค่ะก็มีมีกำลังพอมีกำลัง องค์ตัณหาที่คอยกระซิบที่เขาทำงานพร้อมๆกับองค์ที่เขา เอ่อวูบหลับเนี้ยค่ะเขาก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะเขาก็ข้าพเจ้าก็จะมี การสำรวมอยู่ที่ปลายจมูกเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ คล้ายๆว่าเขาจะทำว่า ให้หลับไปเลยไม่ได้เจริญมรรคไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยเงียบไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
สาธุ
แล้วก็มีตัณหาที่คอยกระซิบแทรกเข้ามาแต่ข้าพเจ้าก็ไม่เชื่อไม่สนใจก็เจริญมรรควิธีอย่างอย่างต่อเนื่องอยู่อย่างนั้นนะคะจน นาฬิกาเขาก็ดังหมดเวลาแล้วกำหนดออกจากสมาธิอาการที่เขาง่วงเพลียอาการวูบหลับอะไรเขาก็หายไปหมดเลยน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุนะครับ แสดงว่าอินทรีย์ของท่านบุญธิดาสิทธิภัยก็ มีศักยภาพ สามารถที่จะต้านทาน ในส่วนของ สภาวะที่กำลัง ล่นเข้าไปถอยเข้าไปก้ามก้าวล่วง นะครับที่ เข้าสู่ ปิติ นะครับ งั้นพอจะเข้าสู่ปิติเมื่อจบ งานพระองค์แต่ละวิชาของพระองค์แล้ว นิวรณ์ห้าต้องแสดงผลนิวรณ์ห้าต้องแสดงผล นะครับ องค์ที่หนึ่งวิชาของพระองค์ก็คือองค์ปฐมฌานนะครับในอาการ ในภายในของท่านผู้ที่แสดงมานะครับ ก็ทำให้นิวรณ์ห้าหลับแล้วก็แสดงผลเสร็จกำลังสู้ไม่ได้เขาก็หลับ ชั่วขณะ ชั่วคราว ก็ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายเมื่อธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ก็จะเกิดองค์วิตก วิจารตามมา และอินทรีย์ท่านผู้นั้น อินทรีย์สูง ก็จะสามารถผ่านธรรมได้เมื่อผ่านธรรมได้นิวรณ์ห้าก็จะมาอีกครับ เพราะอะไรเพราะเพอผ่านฌานที่สอง ก็คือทรงฌานได้ฌาน ในสภาวะ ก็เข้าสู่ฌานที่สองเมื่อเข้าสู่วิชาขององค์ฌานที่สอง นะครับวิชาของฌานที่สอง ก็คือทุติยฌานเขาก็ผ่านได้เมื่อเขาผ่านได้ปุ๊บเขาก็ทำทั้งหลายย่อมเข้าสู่ฌานที่สามทำทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ทำทั้งหลายย่อมยังทำทั้งหลายให้บริบูรณ์เพราะฉะนั้นวิชาตติยฌานนะครับวิชาขององค์ฌานที่สามจึงเริ่มเกิดปรากฏ เมื่อมีการเกิดปรากฏก็แสดงองค์ธรรม นะครับที่นิวรณ์ห้าเข้ามาแล้ว เห็นไหมนิวรณ์ห้าจะเข้ามาแล้วนะ เข้ามาก็ เกิด มารผู้มีบาป ก็จะทำหน้าที่เข้ามาดลจิตจิตกายผม นะครับพร้อมๆกับองค์นิวรณ์ นะครับ และพรั่งพรูมาด้วยองค์วิตกวิจารเช่นกัน นะครับก็เหมือนลุม ลุมท่านผู้เดินมรรค นะครับถ้าอินทรีย์ท่านแข็งแรงอินทรีย์มีกำลังต่อเนื่องไม่ทอดทิ้งธุระของพระองค์ระหว่างวัน นะครับแล้วก็มี การเดินมรรคอยู่ เนืองๆก็จะทำให้มีกำลังสามารถต้านทานเขาได้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น แต่ถ้าอินทรีย์ท่าน ระหว่างวัน ไม่มีกำลัง ไม่ได้ทำ นะครับไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้กำหนด นะครับก็จึงทำให้ผู้เดินมรรคอ่อนกำลังลงแต่ในเขตเนี้ยในส่วนเนี้ย ที่ท่านได้แสดงธรรมมาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า มีกำลังในระดับหนึ่งที่ยังไม่ตกเป็นเป้านิ่งให้เขา แต่ไม่สามารถที่จะผ่าน สภาวะการบรรลุธรรม ที่ขึ้นไปสู่การ ได้ฌานการ ทรงฌานได้ในระดับฌานที่สามวิชาธรรมของฌานที่สามนะครับตรงนี้ก็ต้องสร้างความเพียรเนาะสร้างความเพียรแล้วก็ไปต่อ นะครับแต่แนวทางไปดีแล้วไปถูกแล้วนะครับเพียงแต่เป็นการสะสม นะครับการสะสมอินทรีย์ให้มีพลานุภาพให้มีกำลังที่สูงขึ้น พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือระหว่างวัน เราระหว่างวันนี่เป็นหัวใจหลัก สิ่งที่ต้องแก้ไข นั้นถ้าไม่แก้ไขระหว่างวันให้ดีให้ถูกต้อง อินทรีย์ก็จะไม่มีกำลัง เดี๋ยวก็จะโดนเขาถล่มอีกนะครับเพราะฉะนั้นนิวรณ์ห้าจึงมีเอี่ยว มีเอี่ยวทั้งหมดเลย แต่เมื่อสุข ถ้าผ่านถ้าท่านผ่านไม่ได้เดี๋ยวท่านก็เจอสุขอีก นะครับเพราะฉะนั้นองค์ธรรมเขาสอนได้มาอยู่ นะครับถ้าท่านมีหนึ่งเขาต้องมีสองถ้าท่านมีสองก็ต้องมีหนึ่งสองสามสี่ท่านมีหนึ่งก็มีสองสามสี่ท่านมีสองก็มีสองสามสี่ ท่านมีสามก็มีหนึ่งสองสามสี่ท่านมีสี่ก็มีหนึ่งสองสามสี่อยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นองค์ธรรมทุกองค์ธรรมเมื่อเกิดองค์ธรรมองค์ใดองค์หนึ่ง จึงเกิดครบนะ เพียงแต่ว่าสัมปชัญญะของผู้นั้น จะมีการเกิดปรากฏมีการแสดงให้รู้หรือไม่ หรือจะไม่ปรากฏการเกิด นะครับเขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นะ เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีคำถามแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบค่ะ
ถ้าไม่มีขออนุญาตใช้เวลากับท่าน ยาสิริไทย นะครับผู้เดินมรรคในระดับวิชาขององค์พระอนาคามีนะครับในส่วนของวิชาปฐมฌาน แค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับ